ครับ คุณกำลังรับชม Diawza rock gamemer thai กับผมเดียวนะฮะ อ่ะ ที่เห็นว่าไปอยู่เกมเทเลเนอร์นะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีก็เลยลองเล่นเทลกับเพื่อนดูใช่ไหมครับพี่
ครับ
อ่า แล้วอันนี้เป็นคลิปแรกของ Diawza rock gamemer thai นะฮะ อีก channel หนึ่งมันเป็น ongchaydiawza อันนี้มาอยู่ที่ฟาร์มคุณพีแต่คุณพีเขาไม่อยู่นะฮะ คุณพีเข้ามายังอ่ะ
ครับเดี๋ยว แป๊บนึงครับเดี๋ยวรีบร้อน
โอ้ยสปิน สปิน โอ้ย โอ้ย เราจะมาเป็นหมอผีกันนะฮะ เออ อ่าฮะ
ครับผมอยากครับ
มา เราเป็นหมอผีอะ เฮ้ย เมื่อไหร่เด็กคนนั้นจะมานะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนรหัสกากนะฮะ
เฮ้ย
เอารหัส
แป๊บนึงนะฮะ
ที่ไหนวะ
คือว่าลืมตัวไปว่าถ้าเกิดทำกล้องแนวนอนนี้มันก็จะถ่ายเป็นแนวนอน ขอแป๊บสักครู่นึงฮะ อ่ะ เออโอ๊ย อ่ะ โอเคแล้วนะฮะ เออแบบนี้มันจะเห็นได้น้อยกว่านะ อ่ะ คุณพีมาแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
ไหนฮะ โชว์ชุดโหดคุณหน่อยฮะ มาพวกเรามาโชว์ชุดโหดกัน
เดี๋ยวชุดอยู่นี่นะ
เออ
นี่ชุดหกครับ
นี่ชุดโหด
คนเดียวมีแต่ชุดบาน
ชุดโหด
เดียวมีแต่ชุด
ชุดโหดสุดผมชอบชุดนี้ฮะ ชุดนี้มันเท่ดีอะผมอยู่ฝั่งมารนะฮะ ส่วนโชวอนผมจะเล่นเป็นฝั่งเทพอะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ เปิดตัว channel น้องใหม่ของผมนะฮะ ก็ ใครชอบก็กดไลค์ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะฮะ แต่ว่าขออยู่เพียงอย่างเดียวนะฮะ กรุณาอย่าด่าผมนะฮะ ถึงผมจะไม่เก่งเหมือนพี่เขาอะ แต่อย่างน้อยผมก็ยังมีหัวใจเหมือนพวกพี่เขานะฮะ เออ แล้วพวกคุณมาด่ากันอะคุณไม่คิดว่ามันไร้น้ำใจเกินไปหน่อยเหรอ เออ ขอแค่นี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ก่อนจะเป็นภาพเขียน ก่อนเป็นบทกวี ก่อนจิตรกรแต่งสีระบายและก่อนจะงดงามเกินคำบรรยาย มีสิ่งที่จูงใจ สิ่งไหนในวันนั้น ที่เปลี่ยนสิ่งข้างในไปสู่วันที่ฝัน ต้องมีสิ่งหนึ่งเคียงกัน ก่อนเป็นฝันของเรา และสิ่งนั้นคือแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง น้อยมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่ง โอ้ แต่พรุ่งนี้มันจะเป็นเช่น ไรจะเหนื่อยจะล้า ฉันมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่ง โอ้